สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราดอยวินนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Binance Gift นะหรือ Gift Binance นะ อ่าเราอยู่กับ Binance Gift ไทยนั่นเองนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างนะ AIS นะเนี่ยเขาก็จะมีจัดพิเศษลูกค้ารายเดือน AIS นะ ก็จับมือ Binance AIS จับมือกับ Gift Binance ไทยนะ มอบสิทธิพิเศษนะ สำหรับลูกค้ารายเดือนมอบ บี เอ็น บี นะเหรียญมีคริปคริปโตมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะแหมเขาก็มีโปรสองค่ายจัดพร้อมๆกันเนี่ย AIS จับมือ Gift Binance นะ มอบ บี เอ็น บี คริปโตมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแน่ ก็รายละเอียดก็มาดูกันนะครับ ก็รับเหรียญ บี เอ็น บี ง่ายๆนะ มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เฉพาะลูกค้า AIS รายเดือนเพียงสมัคร Binance Gift ไทยนะ และยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วก็กดดอกจันห้าสี่ห้าดอกจันเจ็ดเก้าศูนย์ดอกสี่เหลี่ยมโทรออกนะจำนวนจำกัด หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนะ ระยะเวลากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ตามที่เขาประกาศไว้นะ เนี่ยก็ขั้นตอนง่ายๆนะ ก็จะมีเข้าไปหน้าใบ หน้า Binance หรือลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมก็ได้นะ แล้วก็กดเข้าไปสมัครก็จะมีหน้านี้ก็พอสมัครเสร็จนะ ก็ก็จะให้ใส่อีเมลรหัสผ่านนะ แล้วก็เลขแนะนำสมาชิกแต่จริงๆ ถ้ากดลิงก์มันก็จะมีเลขแนะนำขึ้นอยู่แล้วนะ แล้วก็ให้ยืนยันตัวตนหรือทำการ เค วาย ซี นะ อ่าเรา ได้รับ บี เอ็น บี ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆในการรับ นะ เพราะว่าถ้า คนในวงการคริปโตเนี่ยเขาก็จะสมัคร Binance ตอนนี้ก็มี Binance ไทยแล้วนะนะ ก็จะมีเงื่อนไขโปรโมชั่นนะประมาณนี้ผู้รับสิทธิ์ AIS ต้องเป็นจดทะเบียนรายเดือนอะไรอย่างนี้นะ มูลค่าทำจากการยืนยันตัวตนนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับโปรโมชั่นดีๆ กิจกรรมดีจริงๆ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีกิจกรรมช่วงสงกรานต์ที่ไปถ่ายรูปกับ รถสงกรานต์ก่อนนะ แต่ว่าตอนนั้นผมก็ไม่มีเวลาทำนะอ่ะต่อไปก็เดี๋ยวจะมาลงพวกกิจกรรมลงอะไรให้ละกันนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์นะ อ่าลิงก์ Binance Gift นะ แล้วก็ Bitkub Chain ด้วยนะนี่อยู่คู่กันนะ ก็สองอันนี้ก็จะเป็นเว็บเทรดคริปโต นะ อันนี้ก็เป็นยอดนิยมและถูกกฎหมายจากเมืองไทยนะ สมัครได้เลยนะ แล้วก็เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลก KuCoin Gate LBank ใครสนใจสมัครได้นะ สายเกม Roblox รถคอยบิตคอยน์มาเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย